สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นกะสิมีเมนูแบบอ่าสดชื่นสดชื่นมาฝากอีกแล้วจ้าอันนี้ก็จะเป็นเมนู น้ำมะกรูดน้ำผึ้งโซดาเนาะจ้าช่วยบรรเทาอาการไอแล้วก็ซอยบรรเทาอาการเจ็บคอเนาะจ้าซอยให้ชุ่มคอเนาะค่ะแล้วก็ผิวของมะกรูดเนาะจ้าก็สิมีความหอมเนาะจ้าเขาสิเป็นน้ำมันหอมระเหยเนาะค่ะช่วยให้ผ่อนคลายได้เด้อจ้าค่ะถ้าเฮากินลงไปมันก็สิรสชาติของเขาก็สิมีความขมติดไปนำเด้อจ้าขมก็เป็นยาเนาะจ้าหวานเป็นอ่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะจ้ากินลงไปแล้วก็แซ่บๆเนาะค่ะค่ะขั้นตอนแรกก็คือเราเอาบักกูดไปล้างทำความสะอาดเนาะจ้าแล้วก็มาหั่นเป็นซีกแบบนี้เนาะจ้าหลังจากนั้นค่ะเราก็สิมาคั้นน้ำบักกูดกันเลยเนาะจ้าค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเขาก็สิซอยอ่าละลายไขมันหน้าท้องได้ดีนำเด้อจ้าอันนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดกินทุกเช้าเนาะจ้าค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ค่ะจากนี้เพ่นกะสิมาคั้นน้ำบักกูดกันเลยค่ะ ส่วนตรงที่เฮาบีบแบบนี้แล้วเนาะจ้าเฮาก็สามารถเอาไป สระผมได้หรือว่าเอาไปวางอยู่ในห้องน้ำเขาก็สิเกิดกลิ่นหอมได้อจ้า ประโยชน์ของบักกูดก็มีหลายอย่างจ้า คั้นน้ำแบบนี้เนาะค่ะผิวของบักกูดเนาะค่ะเขาก็สิลงไปน้ำค่ะมันก็สิมีรสชาติที่ขมแน่เนาะจ้าถ้าสำหรับคนใดที่กินขมบ่ได้ก็สิว่าขมแห้งเนาะจ้าส่วนเพ่นแล้วเนาะค่ะกินขมได้ก็รู้สึกว่าเขามีรสชาติที่ดีเนาะจ้า ถึงเขาสิขมก็มีประโยชน์เด้อค่ะ ถ้าท่านใดเนาะค่ะว่าบักกูดขมแห้งเนาะค่ะเราก็สามารถเพิ่มบักนาวมาอีกหน่วยหนึ่งก็ได้เด้อจ้าแต่ส่วนตรงนี้เนาะค่ะเพ้นสิบ่เพิ่มบักนาวลงไปเนาะจ้าเพ้นสิกินน้ำบักกูด แบบอ่า โดยตรงเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเพ้นสิผสมน้ำผึ้งนำค่ะ น้ำผึ้งนี่ก็สิช่วยให้ชุ่มคอนำเด้อจ้า ค่ะสังเกตเบื้องน้ำตรงนี้เนาะค่ะก็สิมีสีเขียวแม่นบ่ค่ะค่ะอันนี้ก็สิเป็นผิวของบักกูดเนาะค่ะที่เขาลงมานำเด้อจ้าอันนี้เพิ่นก็สิกินไปพร้อมเนาะจ้าหลังจากนั้นค่ะเฮาก็สิผสมน้ำผึ้งลงไปเลยจ้าน้ำผึ้งนี่เฮาก็สิใส่ตามชอบได้เลยเนาะจ้าส่วนเพิ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นสิใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะจ้า สิบ่ใส่ให้หวานจนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็ละลายเนาะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งของเฮานี่มันสิละลายยากแม่นบ่จ้า เพ็ญก็สิผสมอยู่ข้างนอกก่อนแบบนี้เนาะค่ะ จากนั้นก็สิใส่น้ำแข็งลงไปจ้าเพื่อความสดชื่นเนาะค่ะ ท่านใดบ่ต้องการอยากใส่น้ำแข็งก็ตามใจได้เลยเด้อจ้า เพ็ญก็สิเทน้ำบักกูดกับน้ำผึ้งลงไปเลยจ้า ตามด้วยโซดาจ้า โซดานี่ก็สิเพิ่มความซ่าให้น้ำบักกูดของเฮาเนาะจ้า มะกรูดโซดาน้ำผึ้งเนาะค่ะ ของเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าก็สิซอยให้ชุ่มคอเนาะค่ะ มีกลิ่นหอมของมะกรูดเนาะจ้า น้ำก็สิเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้เนาะจ้าก็รสชาติก็สิมีความขมแน่อยู่เด้อจ้า ถ้าท่านใดกินขมบ่ได้ก็ใส่น้ำผึ้งเพิ่มไปอีกเนาะจ้า หรือว่าถ้าท่านใดกินขมบ่ได้ก็เอาฝานเปลือกตรงเปลือกนอกเขียวๆของเขาออกก่อนแล้วค่อยมาคั่นก็ได้เด้อจ้า น้ำบักกูดโซดาน้ำผึ้งของเพิ่นสิแซ่บส่ำใดเด้อจ้า แซ่บจังซี่เลยค่ะ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า